ดอยรีวิววันนี้มากับเกม Luna Origin กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เรามาทำตามสัญญานะครับ มารีวิวตัวดาบคู่ตัวตึงของเซิร์ฟเวอร์ 2 ID นี้เป็น ID คุณสล็อตนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณสล็อตด้วยนะครับ ที่ให้ยืม ID มารีวิว เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าคุณสล็อตเลือกทำตัวยังไงใช้ของอะไรแล้วก็ใช้สกิลอะไรบ้าง
แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม Easy Card ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycardgametopup.com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook Easy Card Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ Line แอดไปได้เลยที่ @easycard.game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ Easy Card สะดวกปลอดภัย 100%
อย่างที่บอกนะครับ ID นี้เป็น ID คุณสล็อต ตอนนี้คุณสล็อตเลเวลอยู่ที่ 90 นะครับ เราลองมาดู status เบื้องต้นคร่าวๆของคุณสล็อตตอนนี้ ตัวละครนี้มี Max HP อยู่ที่ 29,295 โจมตีกายอยู่ที่ 49,000 โจมตีเวทอยู่ที่ 54,000 พลังป้องกันอยู่ที่ 142792 นะ พลังป้องกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โดยที่แบ่งเป็นป้องกันกาย 70,000 แล้วก็ป้องกันเวท 72,000 โอกาสเกิด critical อยู่ที่ 10% นะครับ status โจมตีธาตุเนี่ยคุณสล็อตทำไปทางโจมตีพิษอยู่ที่ 95.51% เลยทีเดียวนะครับ รวมถึงโจมตีธาตุแสงอยู่ที่ 40%นะครับ EXP บวกของตัวนี้อยู่ที่ 208.50 เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียว มาดูในส่วนของสกิลที่คุณสล็อตเลือกใช้นะครับ คุณสล็อตเลือกบิวไปทางพิษแสงเต็มสูบนะครับ เริ่มจากสกิล Insolence Level 7 เต็มนะครับ สกิล Poison Ferrum Level 10 เต็ม สกิล Poison Ferrum ก็ 20 เต็มนะครับ สกิลธาตุแสงปฏิญาณ Level 5 สกิลเคซ่า Level 15 สกิล Outlight Level 10 แล้วก็สกิล Lightning Dance ก็ Level 15 เต็มนะครับ โดยที่มีการอัพสกิล buff Poison Cursing นะครับ Level 5 เต็มนะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีธาตุพิษ 50%เป็นเวลา 30 วินาที แล้วก็อัพติดวินวิมไว้ที่ Level 1 นะ เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตี มาดูในส่วนของสกิล Mastery นะครับ คุณสล็อตเลือกอัพสกิลต้านทานสุดใจเต็ม ความแข็งแกร่ง 2 เต็ม มือไวอยู่ที่เลเวล2นะครับ แล้วก็วิจัยเชิงลึกเต็มเพื่อเอาพลังโจมตีเวท การเก็บเลเวลของสกิลชุดนี้คุณสล็อตเรียงสกิลไว้ประมาณนี้นะ เพื่อนๆ คนที่อยากตามก็สามารถตามได้เลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วสกิล Poison Serum แค่สกิลเดียวก็สามารถทำให้หายได้ทั้งกองแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความสามารถในการฟาร์มของสกิลนี้ทำให้คนที่ตั้งใจจะเล่นสายพิษเนี่ยมาเล่นสายพิษกันจริงๆ จังๆ ตอนเลเวล 70 นะครับที่อัพสกิลนี้ได้นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูการฟาร์มคร่าวๆนะครับว่าถ้าปล่อย auto ของสกิลสายชุดนี้เนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบยังไงนะ ก็อย่างที่เห็นนะครับมันเป็นสายที่เคลียร์มอนค่อนข้างไวมากนะทำให้บางจังหวะเนี่ยมีมอนเกิดไม่ทันบ้าง โดยเฉพาะจังหวะที่ใช้สกิล Poison Ferrum สกิลของสายพิษที่ค่อนข้างกว้างรุนแรงและก็ไกลนะครับเรียกว่าสกิลนี้มาเมื่อไหร่กดใช้เมื่อไหร่เนี่ยหายทั้งจอแน่นอน แต่ด้วยสกิลสายฟ้าที่วงค่อนข้างจะไม่ได้กว้างเหมือนสายพิษนะครับทำให้การเลือกจุดยืนฟาร์มเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะควรจะไปยืนฟาร์มในจุดที่มอนเกิดกองกองกันหลาย ๆ ตัวนะครับก็จะทำให้สายฟ้าพิษเนี่ยเป็นสายที่ฟาร์มไวมากๆขึ้นนั่นเองนะครับอีกหนึ่งแนวทางที่คุณสล็อตแนะนำก็คือการที่เราเอา buff พิษออกถ้าเราตีแรงอยู่แล้วนะครับให้เปลี่ยนมาใช้สกิล Enlighten แทนเพราะสกิลนี้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วในการโจมตีถึง
30% เลยทีเดียวนะ มันก็จะทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยไวขึ้นนั่นเอง
เรามาดูของสวมใส่ของคุณสล็อตกันนะครับ ดาบที่ใช้เป็นดาบเลเวล 81 บวก 13 7 ดาว 4 สล็อตนะครับ หิน option ที่ใส่ก็จะเป็นโจมตีธาตุพิษธาตุเวทธาตุแสง แล้วก็ Max HP ถุงมือเป็นเลเวล 81 บวก 11 8 ดาว 4 สล็อตนะครับ โดย option ที่ใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ เวทธาตุพิษธาตุแสง แล้วก็ Max HP นะครับ เสื้อเกราะเป็นเสื้อเกราะเลเวล 76 บวก 11 9 ดาว 4 สล็อตนะครับ โดยที่หิน option ใส่เหมือนเดิมเลย รองเท้าเป็นรองเท้าเลเวล 76 บวก 11 8 ดาวนะครับ 4 สล็อตใส่ option เหมือนเดิมเลยนะครับ แหวนเป็นแหวนแห่งไฟเลเวล 61 บวก 11 7 ดาว 4 สล็อตนะครับสร้อยคอเป็นสร้อยคอแห่งไฟระดับ A บวก 11 8 ดาว 4 สล็อต ต่างหูก็เป็นต่างหูเลเวล 56 บวก 11 10 ดาว 4 สล็อต เข็มขัดเป็นเข็มขัดเลเวล 56 บวก 11 9 ดาว 4 สล็อตนะครับ โดยที่สล็อตทั้งหมดเนี่ยเลือก option ไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือโจมตีเวทธาตุพิษธาตุแสงแล้วก็ Max HP ในส่วนของเซตประดับ RS ก็เป็นประดับ New Moon บวก 7 เกือบทั้งหมดนะครับ ยกเว้นเข็มขัดที่จะเป็นบวก 8 โดยที่คุณสล็อตได้เตรียมของที่จะเปลี่ยนไว้แล้วนะครับ ก็คือดาบเลเวล 91 ดาบ Eternal Rune Blade บวก 14 7 ดาว 4 สล็อตนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากตัวนี้เนี่ยมี damage โจมตีกายแล้วก็โจมตีเวทเพิ่มขึ้นเกือบ 20,000 เลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเลเวล 91 เมื่อไหร่ก็ตึงเมื่อนั้นนะครับ คือตอนนี้ก็ตึงอยู่แล้วนะครับ
พอดูมาถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีใครสงสัยเหมือนผมหรือเปล่านะว่าทำไมคุณสล็อตใส่หิน option ที่ไม่มีโจมตีธาตุกายภาพเลยไอ้ด้วยความหวังดีของเราเราก็จะไปเตือนคุณสล็อตว่าการโจมตีปกติของอาชีพนี้มันเป็นกายภาพ ถ้าใส่หินโจมตีธาตุกายภาพการโจมตีธรรมดาก็จะแรงขึ้นมากๆ แต่ยังไม่ทันเตือนเราก็เกิดเอะใจขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองมาเปิดตรงนี้ดูก่อน ใช่ครับ คุณสล็อตเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นโจมตีธาตุพิษ ซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าไอหินที่เราจะเปลี่ยนธาตุการโจมตีปกติเนี่ยมันราคาค่อนข้างแพงนะครับ ถามว่าราคามันแรงขนาดไหนก็ราคา 10,000 ไมเลทนะครับ การที่เราจะได้ไมเลทมาก็คิดง่ายๆว่า 10 บาทเราได้ 1 ไมเลทนะ ก็ลองไปคำนวณกันเอาเองนะครับว่าไอหินเปลี่ยนธาตุโจมตีพื้นฐานเนี่ยราคามันเท่าไหร่ แต่ก็อย่างว่านะครับแต้มไมเลทมันได้มาฟรีตอนเราเติมเงิน เพราะฉะนั้นใครอยากตามคุณสล็อตก็มาจัดได้เลยนะครับ
เราลองมาดูสัตว์เลี้ยงที่คุณสล็อตเลือกใช้ตอนนี้ คุณสล็อตเลือกใช้เอลไม status จะเป็นความเร็วในการโจมตี stamina ลด cooldown อัตราหลบหลีก เพิ่ม damage PVP แล้วก็ damage ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ skill ของเจ้าเอลไมเนี่ยมันจะมี skill ที่ heal ให้กับเจ้าของ 10%ด้วยนะครับ ในส่วนของสัตว์ขี่คุณสล็อตเลือกใช้เจ้าม้าโครนะม้าโครเนี่ยจะบวก stat ความเร็วในการเคลื่อนที่อัตราดูดซับ damage ทั้งหมด 10%ลดเวลาสถานะผิดปกติ 7% INT 10 พลังโจมตีธาตุพิษ 7%เพิ่ม damage PVP 10% EXP 50% ต้านทานทั้งหมด 7%แล้วก็ Max MP แล้วก็ Max HP 10%นะครับ เราลองมาดูไส้ในหรือว่าสมุดชิ้นส่วนของคุณสล็อตว่าทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ตัวละครตัวนี้ยัดชิ้นส่วนไปแล้วทั้งหมด 205 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นได้ stat ตามนี้เลยนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะนะถึง 200 ชิ้นเนี่ยก็จะได้ค่าทักษะทั้งหมด 10 หรือว่า all stat 10 นั่นเองไร้ผล damage ทั้งหมด 2%ความเร็วในการโจมตี 3%ความเร็วในการเคลื่อนที่ 3%ค่าทักษะทั้งหมด 5 อัตราสะท้อน damage เวท 5%อัตราสะท้อน damage กายภาพ 5% ต้านทานทั้งหมด 2% แล้วก็ต้านทาน critical 1%นะครับ เฉพาะหน้าระดับ1เนี่ยเราจะได้ all stat มาแล้ว 15 นะครับ มาดูที่ระดับ2เนี่ยคุณสล็อตทำได้ถึง 194 ชิ้นเกือบ 200 ชิ้นแล้วนะครับ ซึ่งถ้าครบ 200 ชิ้นเนี่ยจะได้เจาะทะลุ damage เวทมาเพิ่มอีก 3%นะ ตอนนี้ 100 ชิ้นได้เจาะทะลุ damage กายภาพ 3%เรียกได้ว่าตัวนี้ยัดสมุดมาแน่น ๆ เลยนะครับ ทีนี้ลองมาดูที่ระบบคอลเลกชันว่าคุณสล็อตยัดอะไรไปบ้างแล้วนะครับ เท่าที่ดูก็เรียกได้ว่ายัดกันมาแน่น ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็น costume สัตว์เลี้ยงหรือว่าพาหนะก็ยัดมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เราลองมาดู stat ที่ได้ในระบบคอลเลกชันนะ
จะเห็นได้ว่ามากันยาวๆเต็มๆแน่น ๆ เลยนะครับ น่าจะไล่ให้ดูไม่หมดนะ เพื่อนๆลองอ่านเอาเองแล้วกันนะครับว่าได้อะไรบ้างค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว
เรามาดูในเรื่องแฟชั่นที่คุณสล็อตใส่ตอนนี้นะครับ ในส่วนของชุดเป็นชุดเกมิโคสูทที่น่าจะดีที่สุดในตอนนี้นะ เป็นชุด 1,299 ที่มีขายในช่วงแรก ๆ ของเกมนะครับ บวกค่า all stat อยู่ที่ 7 EXP 39%โจมตีกายแล้วก็โจมตีเวทอยู่ที่ 5%ชิ้นต่อไปเป็นที่คาดผมนางฟ้าเกรดดีบวกค่าทักษะทั้งหมด 1 ส่วนหน้าเป็นหน้าแดงที่อ่อนหวานเกรดดีบวกค่าทักษะ 1 ชิ้นต่อไปเป็นการโอ้อวดของพระอาทิตย์อัสดงเกรดดีบวกค่า all stat 1หน้ากากเป็นหน้ากากงิ้วครึ่งหน้าเกรดดีที่บวกค่าทักษะทั้งหมด 1 เช่นกันนะครับ ในส่วนของเอวเป็นกองเล็กอินเดียนเกรดดีที่บวกค่า EXP 1.5%แล้วก็ all stat 1 คิดว่าคุณสล็อตน่าจะกำลังเปิดหาในส่วนของห่วงยางอยู่นะครับ แว่นตาเป็นแว่นหวนสู่อนาคตเกรดดีบวกค่า all stat 1 ในส่วนปีกเป็นปีกเล็กเกรดดีบวกค่า all stat 7 แล้วก็ EXP 15%นะครับ ทรงผมเป็นวิก afro เกรดดีบวกค่า all stat 1 นะ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ส่วนเอวนะครับที่คุณสล็อตยังขาดพรีเมียม แล้วคิดว่าคุณสล็อตน่าจะยังหาอยู่นะ ดูจากด้านขวาที่คุณสล็อตมีของค่อนข้างเยอะนะ แปลว่าน่าจะหาห่วงยางอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แต่ว่ายังไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นจากตรงนี้แล้วเราอย่าเพิ่งไปบ่นว่าเราเกลือนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็เปิดเยอะกว่าเราเยอะมากๆนะ ดูจากของในช่องของคุณสล็อตแล้วน่าจะเห็นนะครับว่าไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับที่เราเปิดหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นทำใจไว้เลยนะครับถ้าจะทำเรื่องแฟชั่น หรือว่าจะทำเรื่องคอลเลกชันยังไงเราก็น่าจะต้องเปิดเยอะมากๆแน่นอนนะครับ เรามาดูในเรื่องของการ PVP ของอาชีพนี้นะครับ การ PVP คุณสล็อตจะเลือกเปลี่ยนสกิลเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะใช้สกิลแสงกับพิษเป็นหลัก ในการ Guild War 44เนี่ยคุณสล็อตเขามีหน้าที่ในการโซนคนนะครับ ไม่ต้องเก็บธงนะ ถ้าเจอฝั่งตรงข้ามก็แค่เข้าไปไล่ฆ่านะครับ แล้วก็โซนให้เพื่อนๆเก็บธง เรียกได้ว่าก็คือป้องกันไม่ให้เขามาเก็บธงแล้วก็คอยคุ้มกันให้เพื่อนเราเก็บธงไปที่ฐานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง จุดเด่นของสายแสงแล้วก็สายพิษในการ PVP ไม่ว่าจะเป็น PVP 44 หรือว่า 11 เนี่ยก็คือมีสกิลพุ่งที่สามารถพุ่งเข้าหาศัตรูได้สกิลพิษที่รุนแรงนะครับแล้วก็กว้างมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าในตี้เรามีดาบคู่ตัวตึงๆสักหนึ่งคนนะครับเราก็จะเล่นในคอนเทนต์ PVP 44 ง่ายมากๆนะเรียกได้ว่าอาชีพดาบคู่เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะเป็นเทพแห่งสนามรบพอสมควรนะครับเนื่องจากสกิลเนี่ยค่อนข้างหลากหลายทั้งสกิลเดี่ยวสกิลหมู่สกิลพุ่งรวมไปถึงระยะโจมตีของสกิลที่มีทางระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้นะครับแล้วก็มีความรุนแรงค่อนข้างมากนะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ PVP มากๆเลยนะครับ
ในส่วนของคอนเทนต์การตีบอสนะ การจัดวางสกิลของคุณสล็อตก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะครับ ก็คือเพิ่ม buff การตีเร็วเข้ามานะ และเนื่องจากการโจมตีปกติของคุณสล็อตได้เปลี่ยนเป็นธาตุพิษแล้วนะครับ การโจมตีบอสก็จะเน้นการ buff พิษ แล้วก็การโจมตีสกิลพิษรวมถึงตีธรรมดาที่เป็นธาตุพิษเป็นหลักนะครับหรือจะเปลี่ยนเอาสกิลสายฟ้าสกิลอื่นเข้ามาใช้ในการโจมตีด้วยก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าอาชีพนี้ก็ตีบอสได้ดีไม่แพ้อาชีพอื่นเลยทีเดียว ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว ID ดาบคู่ตัวตึงเซิร์ฟเวอร์ 2 ID คุณสล็อตก็ต้องขอขอบคุณคุณสล็อตอีกครั้งนะครับที่ให้ยืม ID มาให้รีวิวนะสำหรับคนที่มีคำถามหรือว่าต้องการจะคุยกับคุณสล็อตนะ สามารถพบเจอคุณสล็อตได้ใน stream ผมบางวันนะครับแล้วก็ใน Discord กิลของกิลโมโจหรือว่า Discord ของช่องดอยไม่ดอยนะครับรวมไปถึงคุณสล็อตก็มีช่อง YouTube Channel นะครับชื่อว่า Slot Gaming สามารถเข้าไปแวะเวียนไปดูไปสอบถามได้นะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับอาชีพดาบคู่สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าอยากให้ผมทำรีวิวอาชีพอะไรอีกเดี๋ยวผมจะพยายามไปหายืมตัวมาทำรีวิวให้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ